ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน N Max X Lexi สายซิงก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่สุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดี ช่างหนึ่งจัดให้
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ เอ็น แม็กซ์ All New นะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการ ใส่เสาเสื้อนะครับ อย่างแรกเลยต้องมีเสาเสื้อ น้ำยากันคายแบบไหนก็ได้นะครับ สีแดงสีน้ำเงินนะครับ สีแดงสีน้ำเงินข้อแตกต่างก็คือจะแข็งมากแข็งน้อยอะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองศึกษาดูแต่ละตัวนะครับ อย่างของผมนะครับ ตอนนี้มีสีแดงผมก็ใช้สีแดงนะครับ น้ำยากันคาย ก็หาน็อตตัวเมียนะครับ สองตัวนะครับ ทำแบบนี้ครับ แล้วก็ น้ำยากันคายครับ ทาไม่ต้องเยอะครับ นี่ครับ แค่รูดแค่เกลียว นี่แค่นี้เอง นี่แล้วก็ ทำการไขครับ อ่ะ ก็แค่นี้เองครับ แล้วก็ ไข น็อตตัวเมียออกนะครับ โดยการจับตัวบนแล้วก็ไขตัวล่างนะครับ อ่ะแค่นี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ใส่เรียบร้อยครับ รอแห้งนะครับ ก็ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ ก็ไขตัวเมียไปก่อนครับ อ่ะแล้วก็ล็อก แค่นี้เองครับ แล้วก็น้ำยากันคายทำเหมือนตอนแรกนะครับ แค่นี้เองครับ ก็ สนใจสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมทักมาครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ เอ็น เอส แซด Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ